เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ที่ห้องประชุมแก่นเมืองศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ดร.สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีมอบทุนช่วยเหลือเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา เด็กเปราะบาง และระดมกองทุน สิบ บาทสร้างโอกาสให้น้อง และประชุมชี้แจงแนวทางการใช้จ่ายเงินภายใต้โครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจังหวัดขอนแก่น พร้อมทั้งส่งมอบกล่องกองทุน สิบ บาทสร้างโอกาสให้น้อง ให้กับนายอำเภอ ยี่สิบหก อำเภอ และหน่วยงานที่สนับสนุนกองทุน โดยมีดร.สุภชัย จันปุ่ม ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น นายชัยเจต จันอักษร พาณิชย์จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมงาน
กองทุน สิบ บาทสร้างโอกาสให้น้องจังหวัดขอนแก่นมีจุดเริ่มต้นจาก กองทุนกสศนะครับหรือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ย ได้ให้ทุนสนับสนุนในการดำเนินงานการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นความร่วมมือของสี่หน่วยงานหลักในพื้นที่ก็คือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่นแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขขอนแก่นได้ทำโครงการเพื่อที่จะหารูปแบบวิธีการในการที่จะสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาคให้กับเด็กนักเรียนทั้งเด็กปฐมวัยเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาก็มีการสำรวจ นักเรียนที่ที่ยากจนที่มีโอกาสที่ขาดโอกาสในการศึกษานะครับแล้วก็เราก็พบว่าในพื้นที่นี่มีเด็กยากจนมากมายทั้งเด็กปฐมวัยเด็กนอกระบบแล้วก็เด็กอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเด็กที่อยู่ในระบบแต่มีความเสี่ยงในการที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษา ซึ่งกองทุนกสศเนี่ยจะสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานเพียงแค่สามปีปีนี้เป็นปีที่สองนะครับหรืออีกปีหนึ่ง จากปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยกสศจะไม่ให้เงินมาแล้วเพราะฉะนั้นนี่เราก็มาคุยกันว่าเราจะต้องหากองทุนหรือตั้งกองทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสเหล่านี้ให้เขาได้เรียนจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ได้
ทางสำนักงานพาณิชย์ร่วมกับทาง Bitkub นะครับ ตอนนี้เรามีช็อปอยู่ที่บิ๊กซีซึ่งเราก็ บิ๊กซีขอนแก่นหนึ่งนะฮะซึ่งที่นี่เองก็รับจัดกระเช้าเป็นสินค้าของในเครือข่าย Bitkub นะครับ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการทั้งรายเล็กรายใหญ่ที่มี product ที่เป็นคนขอนแก่นที่รวมกันในนามของเครือ Bitkub เป็นหน่วยงานที่ที่ทางสำนักงานพาณิชย์ หรือว่าโดยกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้สนับสนุน ก็ขอเชิญนะครับ ท่านใดอยากจะมีกระเช้า ที่เป็นสินค้าของขอนแก่นเพื่อไปมอบให้กับบุคคลต่างๆ ในวาระต่างๆ ก็ติดต่อได้ที่ช็อป Bitkub ที่บิ๊กซีขอนแก่นหนึ่งครับผม